พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ลงพื้นที่เตรียมพร้อมเรือสำหรับประชาชน ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำยมไกลสถานการณ์น้ำท่วม
ยี่สิบกว่าหลังคาเรือนเนี่ยโซนเนี่ย
โซนเนี้ยนะอืม
และที่รับเรือนี่ก็อยู่เนี่ยโซนนี้ทั้งนั้นเลยครับ
เออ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 เอา
อันนี้แม่น้ำยมเลยเนี่ยครับเนี่ยฟากฟากหลังคาบ้านนี้เป็นแม่น้ำยมนะครับติดป่านู่นครับแม่น้ำยมเนี่ยครับ
มันติดแม่น้ำอะไรอยู่ อ๋อน้ำน้ำยมอยู่นี่เองนะล้นเข้ามาละ
นี่คือแม่น้ำยมครับ
โอเคโอเค
ไอ้นี่
ไม่ได้พูดปัดความรับผิดชอบว่ามันเป็นพื้นที่รับน้ำแต่ความจริงแล้วมันเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำถัดมาจากโพทะเลบางนาคเนี่ย ของเราเนี่ยก็ลุ่มต่ำมาเรื่อยๆใช่ไหมตั้งแต่โพทะเลบางนาคเนี่ยที่มันคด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 มาเนี่ยแล้วก็คดมาเรื่อยๆมันกลายเป็นเกือกม้าเต็มไปหมดอ่ะ กลายเป็นเกือกม้าเต็มไปหมดนึกออกไหมอยู่ระหว่างเกือกม้าเนี่ย เวลาล้นทีมันล้นสองด้านไงใช่ไหมล้นทั้งสองด้านทั้งพอเราอยู่ในเกือกม้าเนี่ยเวลาล้นล้นสองด้านมันก็จะมีปัญหาเกยชายคลองยางบางเคียนมันเป็นอย่างนี้ธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้ถ้าหากว่าเราจะป้องกันทีนี้รัฐบาลเนี่ยจะมาขึงเขื่อนกั้นทำนบกั้นพนังกั้นน้ำตลอดเส้นทางแม่น้ำยมเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ ใช่ไหมรัฐบาลก็ต้องทำเป็นช่วงๆท่อนๆนะเนาะมันไม่ได้หมายความว่าจะมาพูดปัดความรับผิดชอบว่าที่นี่มันเป็นพื้นที่รับน้ำแต่พื้นที่เนี้ยเขาเรียกว่าพื้นที่อุดมสมบูรณ์มาก่อนอ่ะนายกมาอยู่ที่เนี่ยปีสองปีสองสี่อ่ะตอนนั้นอายุยี่สิบสองปีเองนะ มาอยู่ชุมแสงเนี่ย ฤดูเนี้ยคือฤดูโขกพริกแกงกันสนั่นบ้านหมดอ่ะใครไม่เคยโขกพริกแกงไม่สมัยเด็กๆเวลาน้ำมา
โขกกันทุกบ้าน
โขกทุกบ้านก่อนน้ำมาบ้านไหนไม่ยาเรือบ้างยกมือดิยาเรือกันทุกบ้านใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องยาแล้วเดี๋ยวนายกเอาเรือพลาสติกมาให้ สมัยก่อนนะที่เนี่ยอุดมสมบูรณ์ เวลาหน้าน้ำมาก็จับปลากันอะไรกันเตรียมโขกพริกแกงกันละใช่ไหมปลาเล็กๆน้อยๆก็ทำปลาเห็ดกันละโขกพริกแกงกันละใช่ไหม เอาถากแดดกันเขาเรียกปลาเกลือปลาเหลือก็ยัดใส่ไหทำปลาร้าเหลือทำปลาส้มอย่างเงี้ยขายกันข้างถนนสมัยก่อนเนี่ยเมื่อก่อนมันสำแดงเดชมาแต่เราก็อยู่กับมันได้ใช่ไหมมันก็เป็นอย่างเงี้ยแต่มาตอนนี้เนี่ยหลายครอบครัวลูกหลานไม่ได้ไม่ได้ทำอาชีพ นี้แล้วไปทำงานในเมืองใช่ไหม เวลาน้ำท่วมก็เดือดร้อน มันก็ต้องแก้ไขปัญหาไปไม่ทิ้งนะไม่ทอดทิ้งกันนะนะมีอะไรช่วยเหลือก็ได้ก็ช่วยเหลือแล้วไม่ทิ้งกันคนติดเตียงเนี่ยเราพอสต ดูช่วยดูแลด้วยนะอสมนะ ดูให้ดีอ่ะคนติดเตียงที่อยู่ใต้ถุนน่ะ ที่เป็นห่วงก็คือว่ากลัวน้ำมันจะพรวดพลาดมาเดี๋ยวจะเอาไม่ทันเวลากลางคืนสมมุตินะนะเราก็ต้องเตรียมวางแผนนะก็ต้องวางแผนไว้ล่วงหน้าก็คือว่าบ้านไหนมีคนติดเตียงคนที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงที่อยู่ข้างล่างเนี่ยคนที่สุ่มเสี่ยงนะที่พักหลับนอนที่อยู่ใต้ถุนเนี่ยเนาะ ขยับขยายได้ไหม แล้วก็เตรียมตัวในการประสานขอความช่วยเหลือไว้แต่เนิ่นๆนะไว้แต่เนิ่นๆมีอะไรปุ๊บปั๊บจะได้ระดมคนมาช่วยกันเป็นกรณีพิเศษนะอันนี้ก็คือเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะให้สบายใจแต่ขอให้วางแผนด้วยเวลามันมาปุ๊บจะอพยพอะไรก่อนคนก่อนแน่นอนของที่หลังใช่ไหม คนก็ต้องคนที่มีความยากลำบากในการเคลื่อนไหวอ่ะอันนี้ก็ต้องเตรียมการไว้ก่อนเนาะ
ไปให้ประจำ
standby เรือท้องแบนไว้ให้นะสำหรับคนที่อยู่ใต้ถุนเนี่ยนะ
ท้องแบนพร้อมเครื่อง ค่ะกลุ่มคนเปราะบางค่ะ
คนเปราะบางคนที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงคนที่เคลื่อนไหวยากลำบากเนี่ยเดี๋ยวเอาเรือท้องแบนมา standby นะโอเค